ครับสวัสดีครับผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้ มาครับวิถีชีวิต ภาคอีสานบ้านเฮานะครับผมพี่น้องมื้อนี้สิพามากินต้มปลา นะครับเป็นต้มปลาเทโพ พี่น้อง ต้มปลาเทโพสดๆเลยพี่น้องเซลแซ่น้ำไปก่อน นะครับ เดี๋ยวไปต้ม ต้มไอ้น้ำไว้ถ้า ต้มมันก่อนเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ตะไคร้ โอ้ ทุบแห้งโผดเอ้ยตัดแห้งโผด ทุบเลยพี่น้องหั่น หั่นเกลือ เตรียมเครื่องใส่ต้มปลาแซ่บๆ เทียบ หอมแดงนะ ตัด ตัดหัว ตัดท้าย ทุบ นี่ตัด ตรงอยู่ท่าพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆนี่ ต้มแบบบ้านๆพี่น้อง นี่ไหนก็ใส่อันนั้นล่ะ นะครับ นี่ ของวิธีที่พัน ยังมากมาย ใบมะกรูดกัด นี่แล้ว แห้งๆนี่แล้วพี่น้องหอม เอาพริกแห้งพี่น้อง พริกแห้งเฮาก็ หั่น หั่นจักหน่อย หั่นพอหยาบๆนะครับ ลงใส่หม้อต้มที่นี่ นี่ น้ำเดือดแล้ว ลงใส่หม้อต้มไปเลย ต้มหอมๆพี่น้องเดี๋ยวไปคั่วปลาต่อกันต้มไปนี่ละ คั่วปลาพี่น้อง ปลาบ่ เดี๋ยวด่ามาได้พี่น้องเด้อแนวกินเนี่ยเนาะ เออข้าวเลยวะ ข้าวเลย แก่ข้าวทำจากบุก อ่า น้ำบ่ต้องพร้อม เออเดี๋ยวคั่วปลาคั่วคั่ว คั่วปลาก่อนครับ เฮ้ยบอกกับบ่ทองแล้วไป มันพี่น้องครับนี่คั่วแล้วนะครับผม ไปเลยน้ำเดือดพอตรงข้นครับ หาสมมติครับผมพี่น้อง <coughs> ใส่หมด ใส่ต้มปลา หาห้างบดแดง <coughs> โอ้ย
ไปข้างบนเครื่องฝาก
กัดอยู่ปะน่ะ <laughs> เอ้ย <laughs> ยัดใส่ถุงยัดใส่ถุงปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่มหน้าปุ่ม
ลงทุนขนาด
<laughs>
ลงทุนขนาด
เนี่ยพี่น้อง ห้างหมดแดง เอ้ย พอแล้วมั้งผมว่า โอ้หมดเด็ดนะครับ นี่พี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว
เต็มเต็ม
หมดบ่ครับ
เราเบิดที่เราทะเลยังสิได้กินเนาะ
เออเออ ปลามันๆเลยพี่น้อง มึงที่ไรพี่น้องปลาที่พวกมันๆเลยพี่น้องเอ้ยต้มใส่ไข่มดแดงต้มใส่มดแดงพี่น้อง นี่ ต้มสมพี่น้องเอ้ยซิมหมองมันมัน ซิมหมอง ซิมหมองนี่เด้อ นี่ ซิมหมองมัน แซ่บ แซ่บขนาด เออ สุดมหัศจรรย์ความแซ่บพี่น้อง
อยู่ในอยู่ในถังมันน่ะ
มันบ่เน่าดิ บ่เน่าดิ
มันมีอยู่สามสี่หน่วยเออเป็นแบบนี้แหละนี่จะใช้ในถัง วางมาแล้วบอกว่ากินเบิดทุกหน่วย
จังอันมักเหรอโพด
แต่ละมันเอา
อย่างมากไหม
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณ
อุ๊ยสร้างเป็นนิสัยเสีย
ขอบคุณน้องนะครับน้องเขยครับ
เออ บอกแล้วว่ากินเป็ดสีพิษกันทั้งว่า
อ่า ครับหลานชายครับผม
เก็บเลยเก็บไว้ให้มา
ต้อนรับ
กินเป็ดสีพิษกัน
เมื่อนี่เป็น เลี้ยงลาบเป็ด
ถือเลขครับถือเลข
จะเป็นเนื่องในเอียงมันบ่
เซฟแพ็คครับเมื่อเซฟแพ็คเป็นเลี้ยงลาบเป็ด
อืม
ครับ เราครับผมครับนะครับ
อ๋อก็ดีแล้วขอบ่ได้เลี้ยงทั้งสองอย่างใครได้หนาก็หู
น้องเขยน้องเขย
อ๋อมันเคย
น้องเขยน้องสาว
อืม
มา อายมาลุงมายังได้เลี้ยง
เออ
ครับบ้านได้ฮอดปลาได้เป็ดไปกินอีกเด้อมึงอย่าจมนะมึงจมมึงตายเออ
มากหลายอันนี้
เออมึงอย่าจม
เออ
น้องเคยฝากเป็ดกับป่าไปให้อยู่นั่นตัวใหญ่พร้อมฝากไว้ให้
เออ เออ
มึงอย่าจม
นี่จะคว้างในกินต้นน้อยนี่นี่ต้มเนี่ย
เออมึงจมมึงสิหัวหมา จะมากูโมโหด
บ่ได้ลบนะคลิปนี่สิลง YouTube พร้อม
เออ
ผมบ่ต่างบ่ผมเลยบ่ นี่ล่ะ
หนีคนละอย่างครับอันนั้นเราก็บ่อยากหนีกัน ลาบเป็ดได้ไปน้องใส่ลงไปรวด ลาบเป็ดสู้ผู้สาวม่วนอีกมัน
ว่าเจ็บแต่เจ็บเจ็บ เจ็บหามันเนี่ย
เออ สูตรรู้ว่าเปลืองสูตรว่าเปลือง
ว่าเมาเราแล้วแกไปเสียหน้า
ไปเรื่อย
ต้มหมกหอย
เออ
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
เอาใส่ปลาลัดมาแล้ว
บู๊ยแบบแซ่บ
เออปลา
แซ่บก็แซ่บเบย
มีปลาลัดอำเภอเมื่อกี้น้ำแน่บ่นี่เบ้ยเอาปลาลัดเทศบาลมาบ่ผิด
ปอ
อืม
แซ่บ
นี่
แม่งบัวบานแซ่บพักมาน่ะ
เออนี่
อืม
อย่าพูด
เป็นไงครับ
อย่าพูดครับ
สุดยอด
แซ่บป่ะ
แซ่บครับแซ่บ
เออ
มัน
ต้องยังซี่ต้องยังซี่ เออ เออคักคักบ่บาทนี่
สุดยอด
กินยุทธงยุทธาครับพี่น้องเอาใส่เฮ้าบาทนี่ ประธานเปิดงานแล้ว
จะเอามาเป็นใจเลย
ประธานผาปา ประธานผาปาวัดไต้
ควายพอดีลูก
บ่แสบก็ว่าแสบเด้ออยู่หน้ากล้องก็ได้
ใส่กับ
นี่ครับปลาลัด ปลาลุงครับปลาลุง นี่ต้มปลา คุณน่ะ ต้มปลาแซ่บๆเลยพี่น้อง คุณน่ะเอา
ปลาหน่อย
ลาบครับ
เนาะ
กินแต่ปลาน้อยปลาใหญ่ไปป้ากิน
เออ
ย่านป้าไม่ได้กิน
เออ
เออ
ปลา
แห้งแบบเนี้ยบอดมาอยู่
นี่ครับมี
อันจะขวางบัวได้กินปลาน้อยครับ
แซ่บ แซ่บแซ่บเป็นไงเออ มามาครับพี่น้อง
เอฟซีแบบ
กินลาบเป็ดกับต้มปลาน้ำกันพี่น้องเนี่ยมันคู่กันเนี่ยลาบเป็ดต้มปลา เป็กเนี่ยเป็กเป็กเนี่ยเป็กเนี่ยแก่ข้าวแก่ข้าว
อย่าบอกไปนะครับพี่น้องเอ้ยโอ้กูจะจุกเจ้าบาทเลย แต่พอพี่เพ่ง เห็นอยู่
เออเราเบิ่งอยู่ลง YouTube เด้อเห็นแน่นอนแหละ
นายเพ่งเฮ้ยแบบแซ่บ
เออ
นี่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 พันลำเลยนี่พันลำเลยนี่ นี่พันลำเลย
ที่เด็ดที่เด็ดดิ
ที่เด็ดครับที่เด็ด ผักแพ้วครับผักแพ้ว
เออ
นี่เด็ดเห็นจังบาทได้นี่ ครับมือค่ะ อืม
เอออือเต็มคำ
แล้วกินหลายกว่ามู
เต็มคำ เออ ลืมเป็กแล้วบาดนี้ ลืมเป็ก
เป็กดูหลายเดี๋ยวเมียนดา
เดี๋ยวแซ่บดูอะไรแม่ม
แซ่บเลยครับโมเมนต์ผมว่าพอเลยโมเมนต์อ่างนี่อ่างอีกนึง
เออสองเมนูครับพี่น้องมื้อนี้ต้มปลากับลาบเป็ดแซ่บพี่น้อง
คำเดียว สุดๆครับ
แซ่บ
สุดยอดของเซฟเลยครับโมเมนต์ เบ้าโพด ลาบเป็ดกินกับใบครับ
ใบกะเพราบ่
นี่ใบ
โอ้บักแพ้ว
สะระแหน่
เออ
ใบอิหยังก่อนนี่ชะพูครับใบชะพูบ้านเฮานี่
เออ เออ
มีผู้สิคุยน้ำมีผู้สิคุยน้
อะไร
มาถ้ามาหาอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีครับ